ปฏิบัติการค้นคฤหาสน์หรูของอดีตผู้นำสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์เขย่าการเมืองสหรัฐไม่น้อย ด้วยความเห็นสองฝ่ายทั้งผู้แทนและประชาชนของสองพรรคการเมืองคือเดโมแครตและรีพับลิกันโดยเฉพาะใกล้เข้าสู่ช่วงเลือกตั้งกลางเทอมและนับถอยหลังอีก2 ปีเศษที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งต่อไปจะเริ่มขึ้นแต่เอาเข้าจริงตัวแทนผู้สมัครของสองพรรคการเมืองที่จะเป็นผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีคนต่อไปต้องชัดเจนในอีก1 ปีครึ่งหลังจากนี้ทำให้เวลานี้การเมืองภายในสหรัฐร้อนระอุทะลุประหลอดไม่แพ้การเมืองโลก อย่างไรก็ตามสื่อสหรัฐรายงานว่าเอกสารที่ FBI ต้องการคือเอกสารลับอาวุธนิวเคลียร์ และอาจจะเป็นข้อมูลลับสุดยอดของสหรัฐที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับ
Americans have watched left-wing radical who so often feel overlooked.
คฤหาสน์หรูมาราลาโกในรัฐฟลอริดาของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์โดนสำนักงานสอบสวนกลางหรือ FBI บุกค้นเอกสารลับสุดยอด หลังได้รับแจ้งจากเบาะแสว่าอดีตผู้นำสหรัฐมีการนำเอกสารลับทำเนียบขาวออกไปเก็บไว้แทนที่จะส่งมอบให้กับสำนักหอจดหมายเหตุและบันทึกแห่งชาติของสหรัฐโดย FBI ได้ยึดเอกสารลับกว่า10 ชุดจากบ้านพักของโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์รายงานว่า ข้อมูลจากแหล่งข่าวใกล้ชิดชุดสอบสวนระบุมีความเชื่อว่าเอกสารลับสุดยอดนี้รวมถึงเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ และไม่ได้มีการระบุออกมาอย่างชัดเจนว่าเป็นเอกสารลับด้านใด หรือเกี่ยวพันกับคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐหรือของชาติอื่นทั้งนี้ปฏิบัติการดังกล่าวรัฐมนตรียุติธรรมของสหรัฐเมอริก การ์แลนด์เปิดเผยว่าเขาเป็นคนอนุมัติด้วยตนเองให้ FBI บุกเข้าตรวจค้นบ้านของอดีตผู้นำสหรัฐโดยเขาเป็นผู้อนุญาตการบุกค้นตามคำขอของรัฐบาลกลางสหรัฐและกระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ร้องขอให้ศาลรัฐฟลอริดาทำการเปิดเผยหมายค้นนี้โดยชี้ไปว่าอดีตผู้นำสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ร้องขอด้วยตนเองให้มีการเปิดเผยออกมาและให้เหตุผลว่าคดีนี้ประชาชนสหรัฐให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามรัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐถูกกดดันให้ออกมาเปิดเผยเหตุผลของการบุกหลังถูกกระแสตีกลับในการบุกคฤหาสน์หรูของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่กระแสสังคมชาวอเมริกันชี้ไปว่าอาจมีแรงจูงใจการเมืองอยู่เบื้องหลัง โดยโดนัลด์ทรัมป์ออกแถลงการณ์ว่าเขาจะไม่ขัดขวางแต่จะสนับสนุนให้มีการเผยแพร่เอกสารเหล่านี้ทันทีพร้อมย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีความเป็นอเมริกันไม่ชอบธรรมและเป็นการบุกค้นที่ไม่จำเป็นขอให้เปิดเอกสารเหล่านี้ทั้งหมด ขณะที่ในวันที่ 11 สิงหาคม 2515 มีชายชาวอเมริกันหนึ่งคน ชื่อลิกกี้ ชิฟเฟอร์ อายุ 42 ปี พกอาวุธและพยายามบุกเข้าไปในอาคารของสำนักงานสอบสวนกลางแห่งสหรัฐหรือ FBI ประจำรัฐซินซินเนติ ก่อนถูกตำรวจยิงวิสามัญขณะพยายามหลบหนี ทั้งนี้คำขอของกระทรวงยุติธรรมที่ยื่นต่อศาลจะเปิดทางให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่สอบสวนกำลังค้นหาระหว่างการบุกเข้าค้นที่พักของอดีตประธานาธิบดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดยการตรวจค้นดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนว่าทรัมป์เคลื่อนย้ายบันทึกอย่างผิดกฎหมายออกจากทำเนียบขาวเมื่อเขาพ้นตำแหน่งจากประธานาธิบดี ในเดือนมกราคม 2564 ด้านสำนักงานสืบสวนของสหรัฐหรือ FBI เปิดเผยรายงานรายการสิ่งที่ยึดมาได้จากคฤหาสน์หรูของโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดยสามารถยึดเอกสารลับระดับ TS-SCI หรือเอกสารที่เป็นความลับที่อาจก่อให้เกิดความร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติได้จำนวน 11 ชุด โดยในจำนวนเอกสารลับเหล่านี้มีเอกสารระบุลับสุดยอดจำนวน 4 ชุด เอกสารลับจำนวน 3 ชุด เอกสารข้อมูลที่เป็นความลับจำนวน 3 ชุด และเอกสารลับสุดยอดด้านวิทยาศาสตร์อีก 1 ชุด นอกจากนี้เจ้าที่ยังได้ยึดหลักฐานต่างๆมากกว่า 20 กล่อง ซึ่งรวมไปถึงแฟ้มถ่ายภาพ สมุดบันทึกที่เขียนด้วยลายมือ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีฝรั่งเศส ตลอดจนเอกสารการลดโทษของโรเตอร์สโตน คนสนิทเก่าแก่ของโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่หนังสือแฉทรัมป์ครั้งประวัติศาสตร์ของนักข่าวอเมริกันที่ชื่อบ๊อบวูดเวิร์ดซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าทรัมป์เคยกล่าวกับเขาว่าพวกเรามีของที่คุณไม่เคยเห็นหรือเคยได้ยินมาก่อน พวกเรามีของที่ปูตินหรือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย และสีหรือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนไม่เคยได้ยินมาก่อนและไม่มีใครเคยได้ยินเลย ซึ่งสิ่งที่พวกเรามีนั้นมันน่าทึ่งมาก
Mr. Woodward, the president.
Hi, Bob.
President Trump, how are you?
Hi. How are you?
I'm turning my recorder on here as I always do.
โดยวูดเวิร์ดระบุว่าในภายหลังเขาได้รับการบอกว่าสหรัฐมีอาวุธระบบใหม่ที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชน และเจ้าหน้าที่สหรัฐรู้สึกประหลาดใจที่ทรัมป์ได้เปิดเผยข้อเท็จจริงออกมา ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับการออกแบบอาวุธนิวเคลียร์ ที่เรียกว่าข้อมูลจำกัดและมันเป็นความลับตั้งแต่แรก ที่หมายความว่ามันจะถูกปิดเป็นความลับจนกว่าจะได้รับอนุญาตให้มีการเปิดเผย ทั้งนี้เอกสารเกี่ยวกับนิวเคลียร์ที่อดีตผู้นำสหรัฐมักเข้าถึงคือเป็นรายงานปิดลับเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ในด้านความสามารถของอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐและด้านนโยบาย ขณะที่ฟอบสื่อของสหรัฐรายงานว่า บุคคลที่ให้เบาะแสกับ FBI เกี่ยวกับเอกสารนิวเคลียร์นั้น เชื่อว่าเป็นผู้ช่วยใกล้ชิดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อย่างไรก็ตาม วอชิงตันโพสต์รายงานว่า ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเจ้าหน้าที่พบเอกสารใดหรือไม่ ในระหว่างการค้นบ้านพักของนายทรัมป์ที่คฤหาสน์หรู แต่ทาง FBI เปิดเผยถึงเอกสารที่บุกเข้าค้นหาว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือเป็นเอกสารลับของทางสหรัฐ เนื่องจากข้อมูลนั้นอาจได้รับการจัดเก็บไม่ถูกวิธี ด้านเมแกนโลอัน รักษาการรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของหอจดหมายเหตุแห่งชาติสหรัฐ ระบุว่า ข้อมูลเกี่ยวกับประธานาธิบดีสหรัฐ เป็นสมบัติของรัฐบาลอเมริกัน ไม่ว่าจะเอกสารของประธานาธิบดีจะมาจากการมอบให้ การบริจาค หรือยึดมาได้ ของเหล่านี้เป็นของรัฐบาลกลาง ตามอำนาจของกฎหมายที่เรียกว่า Presidential Record Act ปี 2521 กฎหมายฉบับดังกล่าวของสหรัฐ ระบุว่าทันทีที่ประธานาธิบดีพ้นจากตำแหน่ง เอกสารของประธานาธิบดีทั้งหมดจะถูกโอนไปให้อยู่ในการดูแลของหอจดหมายเหตุแห่งชาติ และหากมีการสร้างห้องสมุดประธานาธิบดี หลังจากการออกจากตำแหน่งของผู้นำคนใด เอกสารของห้องสมุดเหล่านั้นก็จะอยู่ในการดูแลของหน่วยงานนี้ ซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้มีความจำเป็นต่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และเรื่องสิทธิ์ของคนอเมริกัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งจากการเลือกตั้งต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน แต่กว่าสหรัฐจะมีระบบเก็บเอกสารของประธานาธิบดีอย่างเป็นระบบ และมีกฎหมายบัญญัติที่ชัดเจน ประวัติศาสตร์ของสหรัฐต้องผ่านบทเรียนสำคัญมามากมาย ซึ่งแต่เดิมเอกสารของผู้นำสหรัฐถูกกำหนดให้เป็นของส่วนตัว ตั้งแต่ประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐ จนถึงประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ และในยุคของประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์เริ่มบริจาคเอกสารช่วงการดำรงตำแหน่งของตนในปี 2483 ให้กับทางการเพื่อเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ หลังจากนั้นประธานาธิบดีคนต่อๆมาก็ทำเช่นเดียวกัน จนถึงสมัยของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน ที่หาทางทำลายเอกสารในช่วงการบริหารประเทศ ทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าการกระทำของเจ้าที่ FBI เป็นการโจมตีโดยสมาชิกพรรคเดโมแครตหัวรุนแรงฝ่ายซ้าย ที่ไม่ต้องการให้เขาลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งในปี 2567
Donald Trump is Joe Biden's most likeliest political opponent in 2024, and this is less than 100 days from critical midterm elections. The FBI raid of President Trump is a complete abuse.
โดยพรรครีพับลิกันออกแถลงการณ์ประณามเรื่องนี้อย่างหนัก และยืนยันจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างละเอียด พร้อมทั้งเตือนด้วยว่าการตรวจสอบจะยิ่งเข้มข้น หากพรรครีพับลิกันชนะการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤศจิกายน 2515 ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐกำลังเตรียมแผนการที่จะลงสมัครชิงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอีกสมัย ในนามพรรคเดโมแครต โดยคู่แข่งคนสำคัญยังจะเป็นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของพรรครีพับลิกันที่ประกาศว่าเขาจะลงชิงตำแหน่งนี้อีกครั้ง โดยหลังจากการเลือกตั้งกลางเทอมเดือนพฤศจิกายนนี้ คงเริ่มเห็นการขับเคี่ยวกันที่หนักมากยิ่งขึ้นของคู่ชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีคนต่อไป อย่างไรก็ตามการตัดสินใจของไบเดนที่จะลงชิงเลือกตั้งครั้งที่2ยังคงแน่วแน่แม้ว่าผลสำรวจจะแสดงให้เห็นว่าสมาชิกพรรคเดโมแครตส่วนใหญ่ต้องการให้ผู้สมัครรายอื่นมากกว่าไบเดนซึ่งอยู่ในวัย 79 ปีแล้วก็ตาม ขณะที่ผู้ใกล้ชิดของไบเดนอธิบายว่าเขาได้รับแรงหนุนจากชัยชนะด้านกฎหมายเศรษฐกิจและนโยบายการต่างประเทศ และให้คำมั่นที่จะปฏิเสธอีกครั้งเพื่อไม่ให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ คงต้องจับตาดูทุกปฏิกิริยาหลังจากนี้ว่าการเมืองภายในประเทศของสหรัฐจะกลับมาลุกโชนอีกครั้งหรือไม่ท่ามกลางอุณหภูมิการเมืองโลกที่ร้อนไปในทุกสมรภูมิความขัดแย้งซึ่งมีสหรัฐเป็นแกนนำในการจัดระเบียบโลกใหม่